Nyob zoo na tsoom phooj ywg hab tsoom nam tsoom txiv los yog tsoom saib suav dlawg na. Hnub no yawm tub, kuv yawm tub Pob Tsuas wb rov qab tuaj moog plob ua si rau puag pem hauv Nab Nkeej no. Tau ib hlis nkaus no tsis tau tuaj moog laij li ces hnub no wb rov qab npaj tuaj moog plob ua si ib nyuag mos ob mos puag saum roob Npauj Mus no na. Wb tseem tab tom tuaj txug taw roob no, tseem tab tom npaj khoom no nce rau puag saum na. สบายดีเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยกับอันน่ะลูกชายเนาะ ลูกชายบักกัน เฮากลับมาเที่ยวป่าเที่ยวดงเด้อ แล้วพอดีมาฮอดจุดจุดอันน่ะสิขึ้นภูเด้อ ติดตามนำ <coughs> ลูกชายเฮาไปไปอันน่ะทางเทิงพุ้น เขาพุ้นว่าสิเป็นอะไรเด้อ เพราะว่าได้โดนเติบแล้วจะเป็นเดือนหนึ่งมานี่ละบ่ได้มาเลาะป่าเลย น้ำใหญ่แฮงเลยเด้อ เลยลูกแฮงเลยนะ อายุแฮงเลยนะ เปลี่ยนหมดบ่ Tàu tàu la này ở bên nó xả mình chứ rụt tàu tô héo มักเตานี่ถือว่าหลายสมควรเนอะส่งภูมิซื่อๆแต่ว่าเป็นภูมิใหญ่ๆเนอะปีหน้าเขาว่าซุกนี่ก็สิมีเปอร์เซ็นต์อยู่ตัวหอกกับอันน่ะตัวกระหอกกับตัวเงียนนี่นะ อ๋อเนี่ยผลไม้เดี๋ยวนี้ตัวนี้นะสีเจ็บกูนั่นอยู่นั่นเนาะเต๋อป้องโจบัวตัวนี้ที่แม่ตัวกระลอกกินนั่นนี่นะพวกเล็กของวัวตัวนี้ตกไหลเนี่ยผลไม้นี่นะสีแม่นตัวกระลอกกินเลยเนี่ยนะเพียวตัวกระลอกห่อผลไม้ตัวที่เขาตั้งใจว่าสิมาเบิ่งนี่นะถือว่ายามนี้หากเป็นยามที่มันหากเริ่มสุกซื่อๆตัวนี้ก็ปีกายนี้เขาก็เคยยิงแล้วตัวมากตัวนี้นะยิงกระรอกมากินละลายแต่ว่าตัวนี้ยังบ่สุกเนี่ยตัวนี้นะมันจะเป็นเครือเป็นเครือแล้วมันจะเป็นพวงเป็นพวงด้วยแต่ว่าตัวมาที่เขาว่าตั้งใจสิมาเบิ่งมันจะเป็นตัวนี้ตัวนี้มันมีต่างหากอีกเลยตื่นได้ตัวเศร้าเจ้าสิเขาตื่นแล้วนะใช่เนาะนั่นอยู่ก็ตุ๊บตุ๊บปิ้นเอาเลยจะเขาตื่นแต่ตอนลูกเจ้านี่อย่างเขาปีใช่ไหมผลไม้ตัวนี้เลยแต่ลอกก็มักกินอยู่ด้วยแต่ว่ายามนี้ก็สีเป็นยามที่หากเริ่มสุกซื่อๆโอ้เตยป้องเกลือวอตามเบื้องนี้ก็ถือว่ากินหลายแล้วได้มาผลไม้ตัวนี้นะซีเมนต์ต้นต้นอะไรอยู่ถึงเนี่ย เราสิไปบ่อนอันน่ะที่พักก่อนเด้อแล้วเราจึงกลับมาทำจุดอยู่อยู่พี่เด้อมาฮอดจุดที่เขาว่าสิมาตั้งอันน่ะจุดนอนอยู่พี่เด้อจุดที่พักอยู่พี่เด้อหมูป่านี่ก็บอกว่าเลยคุยเคียอันน่ะทั่วทิศทั่วแดนเลยเด้อจุดใดก็หมูป่าก็ไม่ไหม้เด้ออยู่จุดนี้มันจังอันน่ะใกล้ห้วยเด้อลำห้วยอยู่พี่มันจังได้น้ำกินไงตัวจุดเชิญนะอย่าเพิ่งอยู่นะตู้อ่าอยู่ลูกคู่อยู่เขาเชยจ้าจนหนูจะวิดาลุใจหน่อยเจ็ดดูนางจะยอจี <coughs> คู่เชยปือโอ้ยอย่าเชยจ้าจีนางรู้จะฮะจอนเนี่ยฮะปือจีไรฮะ
กำลังเริ่มเริ่มมันนะสุกซื่อๆเด้อมาไม้เนี่ยนะผลไม้นี่นะ จากความเราก็จะอื่นอย่างว่ามากเลยนะทีนี้ชมเราเลยจ้ะนะก็เป็นมองจะอยากจะก็ตื่นนะก็จึงจะตกลูตาต่อเอ่อเผาลูอยู่เจอนะชอบการเจ้าดูกูใช้ตรงจะนะจะคงอยู่นะติดตามกันไปนะเพื่อนๆทุกคนนะว่าสิมีอย่างมากินบ่
ถือว่าประจำที่แล้วเพื่อนๆทุกคนเลยเคลียร์นะพื้นที่นะที่เขาเอานี่แล้วแล้วก็นั่งเบิ่งเลยท้าเบิ่งว่าสิมีหยังมากินนะกุกผลไม้นี่บ่อยู่ลุ่มที่ไหนกูมากูใหญ่ๆอยู่ลุ่มหั่นน่ะทอดเชิดตานะจะพงอยู่นะเจหลานย้อนแต่น้องรู้ใช่ไหมจ๊ะนะเจ้าจะก็ตื่นเจ้าลู่ๆนั่นเนาะแต่อย่าตู้อื้อชิ้นใหญ่ที่ไปรู้เยอะกูตอนกันรู้รู้เจ้าจีก็ตื่นนะเนี่ยอย่าตู้ใหญ่ดอกเป้จ้ะอ่าจีตรงล่างนับไปอูใช้ใหญ่มองใช้ตรงนี้นะจะเจาะกูฮะเอามันเจาะใช้แต่อย่าตู้เลยฮะนะ
อ่ะก็ยิงตกนะตัวหนึ่งเป็นลุ่มพุ่นเลยเด้อยังไม่ได้ไปเก็บโอ้โตไก่ตัวห้องตื่นป้องหัวนะชิต้องมันเคยเห็นอยู่นะห้าตัวหกตัวแล้วได้ยิงแต่สามตัวได้ได้ตกสองตัวตัวหนึ่งตกบนถึงพื้นนะยันสิบตายนะตัวหนึ่งนะเก็บกันนะสองตัว ใกล้จะมืดแล้วเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อ หกโมงครึ่งละ ยิงกระรอกดำตัวนึงตกไปลุ่มมันยังไม่ได้ไปเก็บเลย นายสิ ไปเฝ้าอยู่ลุ่มมันจะไปเก็บบัดเดียว จนตัวนะจะพออยู่สุดเลยนะตัวหยอใช้ ป้องจากันดงจาจะต้องมาเคอ ตัวปลามองอยู่จนตู้จากกันดงจามาแล้วตัวจะมาเคอ ใช้หยอบอะไรนะ มันเอาไล่เป้หยอซิไล่อ้อหยอหูตื่อฮะ อีหยอใช้กับป้องจาก็จะต้องมาเคอจนหยอใช้ก็จะไล่ ถือว่าคืนนี้พักผ่อนอยู่พี่ด้วยเพื่อนๆทุกคนเลย คือว่าเนี่ยลุยมาทั้งวันนี่ถือว่าเมื่อยละ มักพระอูนอนอยู่กองอะนะพวกผลไม้นี่เลย ว่าสิมีอย่างมา เที่ยวกินตอนกลางคืนบ่ จนตู้ใจปืนเนาะจะพงอยู่นะ แกอุปืนเนาะโตโตอินูช้างตางเลย แกอุปืนเนาะไอ้หกการจอดสีไอ้คนตื่นนั่นเลยสินะตุลูอดรอเลียบดเตะหลอดลี่ยังเกิน làปืนเนาะอีหมอเช่นจะไปกินมาจากการเชิญจูรู้นั่นอยู่ตอนตอนเชิญจูนะ จังอนาเจอกันไม่มื้ออื่นเช้าเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อ จึงยิงกระรอกตอนเช้าว่าสิมีกระรอกมากินตอนเช้าอยู่บ่ ยิงอันน่ะกระรอกตกไปลุ่มให้ยังบ่ทันไปเก็บเลย ฝนก็หามหัวอีกละฝนตกใส่อีกเลย ยังไม่ได้ไปเก็บกระรอกเลยเด้อ จักว่าสิได้บ่บ่ได้เลย ป้าให้ฝนเซาจะเล็กจะน้อยก่อนแล้วจะไปเก็บกระรอกเด้อ โหโตก็เอ็นั่นอยู่ห้องตื่อป้องจานะเฉินจูเนี่ยแต่ใช่มันนานรู โตก็สิเจนานรูเขาจะจะต้องไปเขาเลย ตอนนั้นตู้รอต้องมาแล้วหมดเค Khi nó chỉ lấy tôi là chỗ nó tôi là chỗ không tử tô tô tụ nó sẽ nó mà lấy ở tụ không tử hay tụ xanh thì bây giờ là nó lâu sống bao tu rồi cho các một chia xuống cho phong gì này các tầm một tỏ sẽ giờ tu ô tô lù cho lấy cho nó mà lấy xin chỉ mẹ tỏ chơi à bự tụ này. มันจะเป็นหอยอันนั้นหมูป่ากินเด้กินหน่อไม้นี่นะ หน่อไม้เฮียนะ กินไม่เลยฮะก็บ่เกินสองมื้อหรือว่าบ่เกินสองคืนมานี่ซื่อๆนี่นะไปเคียงได้พอดียิงนกได้สองตัวแล้วไปปิ้งกินนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกหลายแล้วบ่เอ็นอย่างกินบ่ได้เลยตัวต่ออย่างนึงจะรู้นะเห็นก็อยู่ตู้จะมุดล้อจี้อ่าตัวอีอดชัยแล้วแต่งเขากินนิดนึงแล้วเขาจังสีกลับเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อมันจะใช้นอนแล้วเนาะจะปลาโคลตอนชูนี่จะตอนแล้วหมอนนอนนะเสือสือของนี่จะตะก้าหมดเจสินะจะพงยีลอยจงไหนจงจีสุดเลยนะโอ้โจก็แม่เจ้าชอบติดตามอยู่อีสุตันเนาะเดี๋ยวตะก้าหมดเจมั่วเชื่อมันตะก้าตัวไล่ตัวนันโจโลตัวนาตัวน้องไม่ใช่โลเลยจะพงสุดเลยนะนานลูดเล่าเดี๋ยวชิลงไล่นะตัวไล่ตุ้มหมอซื้อเจ็ดสองเกาเลยนะดูตากันอีกทางเนี่ยจะแล้วหมดเจเลยเขานี่ถือว่าเป้มาฮอดถึงภูนี่ละกินบ่ได้กินเนอะเอามามักปลาไว้นี่เทื่อน้ามาจะได้กินเนอะเขากับเกลือนี่นะเทื่อน้าจะไม่ได้เป้มานะก็เกี่ยมเครื่องนี่เราก็สิกลับเลยเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อแล้วจังเจอกันใหม่ในชุดต่อไปเด้อเพราะว่าช่วงนี้ยามฝุ่นซื่อๆแล้วยอมยอมฝุ่นนี่บ่มีอันเดอร์จีเฝ้าต่อแล้วก็กลับเลยเด้อขากลับเออ <laughs> ใส่ก้นไปจอกกัดจอกกัวนี่เลยซื้อเนี่ยเดี๋ยวนะมื่นไหลนะไปลำบากเลยนะตัดขากลับนี่นะนาลูตามมาโบยโบฝุ่นหามหัวเสื้อแล้วดินมื่นนี่กลับนี่กัดลำบากเลย.